สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ikkyusang Channel อีกแล้วนะครับ เย่โดยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV อีกแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมจะเล่นเป็น Y'Bneth โรมนั่นเองนะครับอ่ามาดูว่ารูปเกมจะเป็นยังไงกันนะครับ ก็สำหรับ Y'Bneth ที่ผมชอบเล่นเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่าตัวมันถึกมาก และตัวมันเป็นแทงค์ที่มี damage นะครับ แบบเวลาเราตบฝั่งตรงข้ามได้สองตัวรวบทีเดียวเนี่ย โคตรแรงทุกคนแถมมี stun ด้วยนะ อืม โอเค เราก็มาช่วย mage เคลียร์ creep เลนกลางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็กดมากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆรอบเลย ปกติไม่เคย solo rank นะครับ โอเค เราไล่แรดกันอยู่นะ อืมอืมแรดเจ็บมากแรดเจ็บมาก แต่ไม่ตายนะครับ แต่ก็โอเคไล่แรดเขาไปได้นะ เราก็ขึ้นบนกันครับ โอเค นกตัวนี้เป็นของเราเรียบร้อย อันนี้คือเห็นอิลูเมียมันเดินเข้าไปแล้วนะ ก็เลยไม่ไปแก้หวาดเอลสูให้ ก็ให้อิลูเมียแก้ไปนะครับ อืม โอเค อันนี้เราก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดัน creep กลับมา โจ๊กเกอร์เราก็พยายามยิงต่อฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีเฮเลนนะ ต่อไปก็คือเหมือนไม่ได้ต่ออ่ะ อันนี้คือหยานมาบนแล้วนะครับ เพราะฟาร์มเสร็จไวมาก ตรงนี้ก็ดันหยานเข้าป้อมไปเลย แต่หยานพุ่งออกนะครับ อิลูเมียท่านตีโดนเมื่อกี้น่าจะสวยกว่านี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ข้างบนสี่ตัวเลย ทีมเราไม่มีใครมาเลยนะครับ ตอนนี้นะ หยานพุ่งมาแล้วทุกคนเปิด ulti แล้ว โจ๊กเกอร์เราแปะระเบิดใส่หัวหยานนะครับ เราทำการตบหยานไปนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราไม่รอดเลยแลนกระแทกหน้าเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ ดูซิทีมเราจะได้อะไรไหมทีมเราจะได้อะไรไหม ไม่ได้เลยเลย เพราะนาคอสเรามาช้ามาก ตรงนี้ก็มีไฟกลางครับ แล้วเราก็ตบไปเลย แต่อันเลนไม่โดนซีซีนะครับ เมื่อกี้เพราะอะไรไม่รู้ โอเค เฮเลนตายซะ เฮเลนตายซะ โอเค เฮเลนตายนะครับ โอเมนเราก็ตายไป แต่ว่ารอบนี้นาคอสเรามา มาแบบไม่ได้อะไรอีกแล้วนะ นาคอสเรา เออ ตบไม่โดนอีฟ <laughs> ตบไม่โดนเอลสูนะครับ ช็อตนี้เราก็ไม่รอดอีกแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามมาเติมนะครับ ทีมเราหายหมดเลย ดีนะครับที่สจวตเราเก็บเอลสูฝั่งตรงข้ามไปได้นะ อันนี้คือหยานข้างนะครับ จะมาอิลูเมียนะ ก็โดนโจ๊กเกอร์จัดการไปเรียบร้อยครับ โอเค เราก็มาบนกันนะ อันนี้ก็เฮเลนโดน ulti อิลูเมียนะครับ ก็ตายไปเลยครับ ตีมังกรอยู่เข้ามาได้ โอเค เราก็เปิด ulti คำไฟให้อยู่นะครับ จริงตอนนี้คิดว่าจะรอดแล้ว เราพุ่งผิด เราพุ่งเข้าไปเฉยเลย ก็เลยตาย โอเค ตายก็ได้จ้า อันนี้ก็คือช็อตป้อมบนนะครับ ก็ได้ป้อมบนไปอย่างสวยๆเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีใครมานะครับ นอกจากแรดแรดก็ไม่กล้าที่จะเข้ามานะ อืมพยายามช่วยกันเอา buff แดงนะครับ เราก็พยายามกันให้ทีมนะ หยานไม่โดนซีซีนะครับ เพราะเมื่อกี้ใช้ skill สองนะ ก็รอดออกไปได้อีกแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามคือเฉียดตายหลายรอบมาก แต่ว่ารอดไปได้หลายรอบเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นนะ อืม หลบกระสุนได้เฉียดชีวิตมากเมื่อกี้ คือ แรดแรดมากครับ โอเค เขาไม่เข้ามานะ ตอนนี้กลัวอาเลนขึ้นหัวอิลูเมียมากครับ เพราะอิลูเมียเราไม่ยอมถอยนะ แต่อาเลนน่าจะไม่มี ulti นะครับ ไม่งั้นน่าจะขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ นาคอสกับ แรดข้างบนนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ได้อยู่ อืม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แก้หวาดเอลสูด้วย เฮเลนเห็นนะครับ แต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้หรอก ตอนนี้คืออยากได้แรดมาก เพราะว่าแรดฝั่งตรงข้ามคือสเต็ปเยอะไม่ไหวครับ เดี๋ยวพ่นนู่น เดี๋ยวเข้ามาอย่างนี้ โอ้โห เหนื่อยมาก โอเค อันนี้เราก็ตีให้โจ๊กเกอร์ตีป้อมก่อนนะครับ เรียกไม่ถูกจะเรียกโจ๊กหรือเรียกสจวตดีวะ ป้อมเขาก็แตกไปอย่างสวยงามครับ โอเค เอาละ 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 ตอนนี้กะว่าจะขึ้นบ้านเขานะครับ แต่ว่าขึ้นไม่ได้นะ เขากันคีปกันดีมาก ก็เลยกลับมาละเลงป่าเขาให้หมดนะครับ อ่า อันนี้คือก็มาเอาป้อมล่างนะครับ อเลนก็หนีออกไปด้วยเลือดนิดเดียวนะครับ โดนโจ๊กเราเล่นนะครับเมื่อกี้ โดนอีกแล้วแรดโดนสจวตเราอีกแล้ว จะเรียกสจวตหรือเรียกโจ๊กดีวะ <laughs> เฮเลนก็ฮิวไม่พักเลยครับ ทรงงานหนักมากๆสำหรับเฮเลนฝั่งตรงข้ามนะ เราก็พยายามที่จะตบนะ แต่ว่าตบไม่โดน อิลูเมียเราจะรอดไหมช็อตนี้ คิดว่าไม่น่ารอดละล่ะ กดแข็งครับ เราก็ ตบรวบเลยทีนี้ไม่รอดครับ กด ulti ช่วยสจวตนะครับ หวังว่าเฮเลนจะติด stun นะ แต่ว่าหลุดวงโคจร ulti เราไปก่อนเมื่อกี้ อืม เคลียร์ creep ครับ ก็พยายามยืนกับสจวตนะครับ เพราะว่าสจวตจะได้เล่นง่ายๆนะ อ่า โอเค creep เรามาแล้ว ป้อมล่างเขาน่าจะแตกได้แล้วนะครับสำหรับช็อตนี้นะ เอลซูอยู่นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะสามารถกัน creep เราได้นะครับ ตบ โอเค เมื่อกี้เฮเลนคือโดนไปแรงมากครับ คือ Y'Bneth เนี่ย ถ้าได้ตบ กับใครสักคนที่เป็น creep หรือคนนะ ก็คือโคตรแรงแถมติด stun ด้วย อ่า เราเช็คขอบแป๊บนึง โอเค เอาแบบนี้แหละ ฝั่งตรงข้ามมาสี่ตัวนะครับ ช็อตนี้ เราแก้ววอร์ดเอลสูก่อนนะครับ อืม ใส่ไม่พักเลยนะเมื่อกี้ หยานก็พยายามเคลียร์ creep นะครับ ไม่ creep ดันเข้าไปอิลูเมียเราก็จะตายอีกแล้วนะครับ เราก็พยายามดัน creep คืนนะครับ โอเค อันนี้คือโอเมนเราเข้าไปแล้ว เราก็โอเค เดี๋ยวเราเปิด ulti ค้ำให้เพื่อนๆทำ damage ไป นาคอสเราก็ burst เฮเลนตายไปได้นะครับ ช็อตนี้คือสวยมาก นี่ตบด้วยแกไม่ได้หนีแน่ ตบบ้องหูสถานฟ้านะครับ ช็อตเมื่อกี้ Legendary เลยนะครับสำหรับ carry เราโคตรโหด ก็เหลือแค่หยานตัวเดียวนะครับ ถ้าเมื่อกี้หยานเข้ามาลำเราอาจจะแพ้ก็ได้นะ แต่ว่าโอเค ดันออกนะครับ เรียบร้อยครับ ตายห้านะครับ จบเกมได้เลยสำหรับอันนี้นะ ก็เป็นเกมที่ไวมากๆนะครับ เก้า นาทีกับอีก ยี่สิบ กว่าวิก็จบแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Y'Bneth นะครับ ก็ถ้าผมเล่นผิดพลาดประการใดก็สามารถแนะนำลงช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ